สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีสหายบ้านไก่ชนทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันกับพี่หมูแฮมครับในรายการพูดจาภาษาไก่ กุ๊กกุ๊กกู ฮะคือกูก็เสียงฮะคือกูก็เสียงผีเลย <laughs> ป้าดพี่น้องครับฮอตเจอฮิตครับที่สุดครับเจอที่สุดพี่น้องครับณชั่วโมงนี้พี่น้องเลยอ่ะก่อนสิไปก่อนสิมานะครับเด้อก่อนจะเข้ารายการนะครับเด้อขอขอบคุณครับขอขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการผลิตภัณฑ์นะครับเด้อของคุณบ๊อบพี่น้องกับขมิ้นแดงครับตาเพชรศิลาพี่น้องครับ3ครับเป็นผลิตภัณฑ์ครับดรเซฟครับซีเป็นมหาชัยครับเป็นของพี่ขวัญนานาภาคนะครับเด้อผมบอกหูจักหูจักไปบ้านบอกคู่ใดไป ฮอตเจอฮิตอะหูจักไปอ่ะอย่าลืมกับผู้ใดขอเบอร์ใหม่นะครับเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเด้อเดี๋ยวรายการนี้เอาครูได้ขึ้นมาจะได้ติดที่ได้เห็นแมนบอพี่น้องครับฮอตเจอฮิตกับขวัญใจมหาชนณชั่วโมงนี้นะครับเด้อของดีกับเมืองชัยภูมิเจอกับของดีกับเมืองอุบลของดีเมืองชัยภูมิครับอย่างเจ้าเสริปี้พี่น้องครับของพี่เบียร์ครับตะวันสีทองไม่เคยแพ้ใครเด้อคอยสิบอกใครบ่แพ้ผู้ไหนพี่น้องครับณชั่วโมงนี้อ่ะที่เจอกับฮิตฮิตจากอุบลราชธานีพี่น้องกับพี่ต้าทีเคฟาร์มเจ้าฟงหวินพี่น้องครับ พี่น้องครับมันบทพิสูจน์2สายพันธุ์มันเมืองมวลพี่น้องครับของพี่เบียร์ก็รู้จักอยู่แล้วพี่น้องครับราชาเชิงณชั่วโมงนี้พี่น้องครับของพี่ต้าทีเคฟาร์มบ่แมนราชาพม่าบ่แมนราชาเชิงกับแต่ผู้ที่ไม่แพ้ใครคือกันพี่น้องครับเราเปิดตะบอดเนี่ยพญาตาเปิดตะบอดเนี่ยสังเกตบ้างดีๆเด้อชอโชคเจริญขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตเอ่ยชื่อขึ้นมาป๋านุชอโชคอย่างเงี้ยครับพี่เบิร์ตสอมีสุวรรณอย่างสี่พี่น้องครับปะพี่น้องครั้งนี้ต้องมีคนแพ้พี่น้องครับกาเบาเลยพี่น้องครับราชามีเพียงหนึ่งเดียวคือพี่หมูแฮมเบาละแม่นว่าพี่น้องครับก็ประมาณนี้พี่น้องครับลืมบอกครับลืมแจ้งไปนัดวันที่13นะครับนัดวันที่13พี่น้องครับณสนามชนไก่ครับไก่ทองอินเตอร์ราชดำเนินอีสานพี่น้องครับมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะหยุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วเริ่มต้นมาที่ 1.1M พี่น้องครับกับประมาณนี้พี่น้องครับ ก็ขออนุญาตนะครับเรื่องคำใดวาจาใดครับที่พี่แฮมบอกไปครับอาจจะไม่ถือว่าควรถือว่าเป็นอรรถรสในการรัดคลิปอรรถรสในการไลฟ์สดครับอย่าโกรธอย่าเกลียดกันนะครับเด้อ พี่น้องครับอยากให้พี่หมูแฮมครับเอาข้อมูลคู่ไหนขึ้นมาคู่ต่อไปพี่น้องคอมเมนต์มาบอกพี่หมูแฮมนะครับเด้อกับประมาณนี้สำหรับวันนี้ครับพี่หมูแฮมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับฮอตเจอฮอตแชมป์จะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวรู้กัน